อรุณสวัสดิ์เช้านะคะที่สดใสค่ะทุกคน Good morning นะคะ ใครยังไม่ทานนะคะ กาแฟแก้วโปรดอยู่นะคะ มาชนแก้วกับโค้ชฝนนะคะ โค้ชฝนจะดื่มทุกวันค่ะ กาแฟแม่มดคอฟฟี่ค่ะ สูตร J Part นะคะ ที่โค้ชดื่มทุกวันได้ทั้งสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ในเรื่องของรูปร่างผิวพรรณหน้าตาด้วยนะคะ กาแฟแม่มดคอฟฟี่ค่ะ 22 in 1 ค่ะ ใครยังไม่ทานนะคะ มาชนแก้วกับโค้ชฝนนะคะ ในตอนเช้าๆโค้ชฝนจะทานนะคะ 2 ซองค่ะ มาชนแก้วกันนะคะ 2 ซองนะคะ ตอนเช้าตอนท้องว่างค่ะทุกคน ใครยังไม่ดื่มมาชนแก้วนะคะ จัดไปเลยค่ะ กาแฟแก้วโปรดนะคะ ในทุกๆเช้าค่ะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ผิวพรรณรูปร่างหุ่นที่สวย fit firm ค่ะ มาบล็อกนะคะ บล็อก burn build นะคะ คูณ 3 ค่ะ 2 ซองเลยนะคะ หอม หอมมากเลยค่ะนะคะ บอกไว้เลยว่าอยู่ในแก้วนี้มีถั่งเช่าสีทองนะคะ แล้วก็มีสี่ราชาสมุนไพรจีนด้วยนะคะนะ มีแปะก๊วย มีใบแปะก๊วย มีถั่งเช่า เก๋ากี้ แล้วก็เห็ดหลินจือค่ะนะ แล้วก็บำรุงสมอง บำรุงสายตา กระดูก ผิวพรรณนะคะ แล้วก็มีคอลลาเจนจากผนังรากเซลล์แครอทด้วย โค้ชจะทานทุกเช้านะคะ บอกไว้เลยว่าสูตรนี้เห็นผลแน่นอนค่ะ 2 ซองตอนเช้าตอนท้องว่างนะคะทุกคนนะ ใครที่อยากมีผิวพรรณที่สวย ผิวพรรณหุ่นดีนะคะ หุ่น build burn นะคะ 2 ซองเลยค่ะ จัดเลยนะคะนะ ใครยังไม่ทานมาชนแก้วกับโค้ชฝนนะคะ บอกไว้เลยว่าเราไม่มีน้ำตาลค่ะนะ เราไม่มีไขมันสัตว์นะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะ 0% ค่ะ นี่แหละค่ะ สูตรเด็ดที่ทำให้โค้ชฝนนะ ได้มีสุขภาพและผิวพรรณหุ่นที่สวยสดใสแบบนี้แหละค่ะ อุ้ยหอมมากเลยค่ะทุกคน เช้าแบบนี้ก็จะเป็นกาแฟนะคะ อุ่นๆนะคะ สักแก้วค่ะทุกคน อร่อยมากค่ะทุกคน